ทาโกยากิเมนูทรงกลมที่มีจุดเริ่มต้นมาจากหมึกยักษ์ถ้าพูดถึงเมนูแกล้มเหล้าของชาวญี่ปุ่นหนึ่งในตัวเลือกต้องมีเมนูที่ชื่อว่าทาโกยากิรวมอยู่ในนั้นด้วยแน่แล้วเจ้าขนมทรงกลมรูปทรงปิงปองมีเรื่องราวยังไงบ้างนะไปฟังกันพาพวกท่านย้อนไปถึงยุคเอโดะอาหารฝรั่งเศสถูกนำเข้ามาบริโภคในประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกและนั่นเองทำให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้จักแป้งทำขนมสำเร็จรูปเป็นครั้งแรกด้วยเช่นกันต่อมาในยุคโซวะของประเทศญี่ปุ่นประมาณปีคศหนึ่งเก้าสามศูนย์มีบันทึกไว้ว่ามีขนมที่ถูกทำขึ้นจากแป้งสำเร็จรูปโดยฝีมือของพ่อค้าชาวญี่ปุ่นเรียกว่าอาคาชิยากิหรือก็คือขนมครกญี่ปุ่นนั่นเองแต่รูปทรงไม่ใช่กลมๆนะต่อมาเจ้าอาคาชิยากิกลายเป็นอาหารพื้นเมืองอยู่ในเมืองอาคาชิจังหวัดเฮียวโกะแถบคันไซจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงในปีคศหนึ่งเก้าสามห้าเหตุเกิดที่เมืองโอซาก้ามีพ่อค้ามีนามว่าเอนโดโทเมกิชิเขาได้ลิ้มรสอาคาชิยากิและรู้สึกประทับใจในรสชาติเขาจึงพยายามที่จะดัดแปลงเพื่อใช้วัตถุดิบในเมืองโอซาก้าให้มากที่สุดในขณะนั้นเมืองโอซาก้ามีหมึกยักษ์เป็นจำนวนมากจึงคลอดเมนูที่ชื่อว่าทาโกยากิแปลแยกตามตัวได้ว่าทาโกะหมายถึงหมึกยักษ์ยากิหมายถึงการทอดการย่างในช่วงแรกเนี่ยถูกวางขายในลักษณะรถเข็นแต่ต่อมามีการดัดแปลงบนรถที่เปิดท้ายทำให้ทาโกยากิแพร่กระจายไปทั่วเขตคันไซได้อย่างรวดเร็วและเสียงตอบรับดีจนเข็มขัดสั้น ต่อมาในปีคศหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เจ้าทาโกยากิก็บุกไปที่โตเกียวและขายที่แรกแถวชิบุยะเสียงตอบรับก็ล้นหลามดังเคยเพราะชาวโตเกียวเนี่ยมีความต้องการจะลิ้มรสทาโกยากิแบบต้นตำรับอยู่แล้วและความอร่อยก็แพร่กระจายไปทั่วทุกพื้นที่ในประเทศญี่ปุ่นโดยรวมถึงแดนสยามของเราด้วยใครเคยลิ้มรสเจ้าขนมทรงกลมรูปทรงปิงปองมาแล้วบ้างเต็มสิบท่านผู้ดูให้เท่าไหร่ส่วนตัวผมให้แปดเต็มสิบอีกสองคะแนนตัดออกเพราะราคาแรงไปหน่อยเพราะทุกอย่างมีเรื่องราว